สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการใช้ Gemini 2.5 Flash โมเดล nano banana นะครับสร้างรูปหน้าเหมือนนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่ตัว Gemini ของเรานะครับ 2.5 นะครับนี่พระเอกของเรานะครับ ต่อมานะครับเลือกเครื่องมือนะครับ เป็นรูปภาพที่มี Image นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะมีรูปกล้วยนะครับทีนี้ผมจะบอกนะครับว่าใช้ภาพที่แนบ สร้างภาพให้นางแบบใส่ชุดเดรสสีแดงฉากคาเฟ่สีขาว อะสั้นๆนะครับ ทีนี้ ก็มาที่กดบวกนะครับ กดอัปโหลดไฟล์หรือเลือกรูปของเรานะครับวิธีการจะให้หน้าเหมือนคือ หารูปที่หน้าคมชัดนะครับชัดเจนนะครับ ไม่ต้องสั่งว่าเหมือน100%หรืออะไรก็จะได้หน้าเหมือนครับแต่ขอให้ หน้าคมชัดนะครับ อะอันนี้นะครับ นี่เป็นรูป AI ที่ผมมีนะครับ รูปนี้นะครับอะ ผมแนบรูปไปนะครับจากนั้น กด สั่งเลยนะครับเดี๋ยวจะเรามาดูนะครับว่า จะออกมาหน้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ รอนะครับอันนี้รูปหน้านางแบบนะครับ สั่งไปนะครับ นี่นะครับหน้าเป๊ะเลยนะครับไม่เปลี่ยนสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ต้องไปสั่ง100%หรืออะไรนะครับเทคนิคก็คือหาภาพให้หน้านางแบบเขาชัดเจนนะครับรูปที่เราได้ออกมาก็คือ จะหน้าเป๊ะชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ผมลองต่อสมมตินะครับขออีก ภาพ นางแบบ ดื่ม น้ำ สมมตินะครับผมบอกว่าขออีกภาพนางแบบดื่มน้ำดูนะครับว่าหน้าจะเหมือนหรือไม่นะครับนางแบบ คือเขาจะเรียนรู้นะครับโมเดลถ้าเรามีรูปอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ต้องแนบรูปซ้ำนะครับ ถ้าจะเอา หน้านางแบบคนเดิมนี่นะครับ เห็นไหมหน้าก็ยังเป๊ะอยู่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆคือหารูปให้ คมชัดนะครับ แล้วก็สั่งเขาจะเข้าใจเลย เพราะว่าเขาฉลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างรูปโดยใช้ nano banana อยู่ที่เรานะครับว่าจะสร้างรูปอะไรก็สั่งเขาได้เลยนะครับ ที่แบบไม่ผิดกฎนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับ